ท่านคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
มันสวยข้าวนี่สวยมาก
อ่า สวยนะ
แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ต้องเป็นปทุมธานีแน่นอน
อ๋อครับ
เพราะข้าวปทุมโดนใบเขาจะแทงใบยาวบิดห่อค่อนข้างจะห่อ ใบเขาจะไม่เหยียดตรงเหมือนกับ
ครับ
ข้าว ทุกอย่างอื่น
อ๋อ
ทุกอย่างหรอก
อ่า อืม
เนี่ยแมลงจะเริ่มกวนอีกแล้วเนี่ยมันเป็นใบขาวอีกจะเย็บไปเย็บอีกแล้ว
ก็เอาแบบปลอดสารพิษดีครับ
เนี่ย
ปลอดสารพิษ
คือนาของเราเนี่ยไม่ได้ ใส่สารอะไรเลย
มันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆที่เป็นแมลงศัตรูพืชมาเป็นปกติ
ผมจะใส่เฉพาะ ปุรดานอย่างเดียวเป็น
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
อย่างอื่น เหยาะไว้ตั้งแต่เริ่มหว่านเราจะเหยาะปุรดานบางๆน้อยๆเพื่อกันแมลงมากินใบกินต้นกิน เพราะป่าจะถึงข้าวออกเนี่ย เพราะข้าวนี่มัน305 วัน315 วัน หมด เพราะบุรดานนี่อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน
อืม
หมดฤทธิ์ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่บุรดานมันเป็นพวกฟูรแทมันเป็นยา ปลาไม่ตาย มันนั่นแล้ว
แล้วนี่ถอนอะไรอยู่ครับนะครับ
ผักปอดครับเนี่ยวัชพืชครับอีนี่วัชพืช นี่วัชพืชเห็นไหมครับ
อ๋อครับ ครับวัชพืช่
นี
อ๋อ
วัชพืชสิ่งที่เราไม่ต้องการ
ครับ
เนี่ยถ้าเขาโตมาแล้วเขาก็จะเบียดข้าวหมด
แล้ว
โดยที่ข้าวไม่โต เบียดแทนที่ข้าวจะแตกกอก็ไม่แตก
ครับ
เบียดข้าวไอ้นั่นค่ะเนี่ยมาฮะมันเนี่ยมาความที่เขาโตเร็วดูที่เนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ผมเรามันเบื่ออย่างเงี้ย ทำนามันอุปสรรคหลายอย่าง
ครับ ไหนจะเป็นหนี้ธกส
ใช่เนี่ยนี่ธกสเนี่ยมันเรื่องใหญ่แล้วพอ
ครับ
ผมแล้วมันโอ้
อืม
ปวดหัวถ้าอย่างร้ายกาจในนี่ธกสเนี่ย
ก็ ถ้าอยากจะให้ไม่เป็นหนี้ธกสต้องทำไงครับ
ก็เราก็ต้องไม่กู้ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่กู้ถ้าก็เลิกเป็นหนี้กัน ก็จบกันไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโครงการข้าวนอกนาไหมครับ
โอ้ไม่เกี่ยวครับอันนี้พูดถึง
อืม
ชีวิตประจำวันของผมทำนาที่บ้านครับ
ครับ คือเป็นวัฏจักรของชาวนา
วัฏจักร ครับนี่แหละ
อ่า อืม
วัฏจักรของชาวนาจะต้องมีหนี้สินค่าปุ๋ยค่ายา
อืม ครับ
ค่าน้ำมัน
อ่า
สาขะ ทุกอย่าง
ทุกวันนี้มันเลยทำให้ชาวนาก็ ต้อง
ใช่ก็ต้องปรับตัวฮะใช้ปุ๋ยที่ราคาถูก
ปรับตัวไหมครับ ปุ๋ยชีวภาพแก้ได้ไหมครับ
ชีวภาพก็ช่วยได้แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยทันใจชาวนาเขา
อืม
มันงามช้าโตช้าชาวนาก็
อืมครับ
ไม่ค่อยอยากจะเห็นผลก็
แล้ว ครับ
ไม่มีใครอยากได้ครับ
ครับแล้วใบอะไรครับคล้ายๆใบบัวเนี่ยนะครับนะ
อ๋อนี่บัวครับบัว
เล็กๆอ๋อบัวเหรอครับ
ครับนี่บัวเนี่ยมัน
ไว้ในนาได้ไหมครับ
ได้ครับเนี่ยแต่ถ้าโตไม่ได้นะครับถ้าอยู่ในนาถ้าปล่อยให้เขาโตมานี่เขาจะเบียดข้าวหมดเลย
ครับ
โดยที่ข้าวตรงนี้จะเบียดแหวกเป็นแปลงใหญ่ไปอย่างนี้ไปไปไปก็ข้าวก็จะจมน้ำตาย
อืมอืมก็ต้อง
จริงๆแล้วไว้ไม่ได้แต่นี่เห็นมันอยู่ในนี้ผมก็เลยว่าอยากจะไว้ให้เด็กมันดู
ครับ อืม
เนี่ยมันมีหัวนิดเดียวดูสิครับเนี่ยมันยังแตกขึ้นมาได้เนี่ย
อืม อืม
หัวนิดเดียวดูสิเนี่ย
อ๋อครับครับอืม
อันนี้บัวเผื่อนครับบัวเผื่อนใช้ไม่ได้
ครับบัวขวด ไม่ใช่บัวผัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืม
บัวเผื่อนดอกสีม่วง
แล้วใครไปโดน น่ะกิ่งข้าวมันหักเฮ้ยเดี๋ยวที่มันแตกหน่อออกมาเนี่ยมันเริ่มแตกหน่อแล้วใช่ไหม
อ๋อ <coughs> แตกหน่อแต่
เหตุผลที่ให้น้ำอยู่แฉะแฉะแค่นี้คือเพื่อ
เพื่อให้การแตกกอครับ
อ๋อภาคข้าวนี่ไม่ได้แตกหน่อนะแตกกอนะอ๋อครับ
แตกกอครับข้าวนี่ไม่ใช่แตกหน่อเขาเรียกแตกกอ
แตก แตกหน่อนี่มันเป็นกล้วยแล้วใช่ไหมกล้วยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับพวกกล้วยพวก อะไรอ้อยอะไรพวกนั้นแตกหน่อ
อ่า อ๋อครับอืม
แต่ข้าวนี่เขาเรียกแตกกอ
ครับ
กอใหญ่กอบาน เรียกแตกกออย่างเดียวครับ
ครับ
นี่อย่างนี้ยังได้3ตะเกียงแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ย
แค่ระยะไม่กี่วันนี่3ตะเกียงแล้วไหมเนี่ย
อ๋อครับ
นะเนี่ย
สามตะเกียงคือมัน
คือแทง 3 แตกแทงออกมาแล้วได้3แล้ว
แตกกอออกมาสาม แล้วตกลง
จากต้นแม่ต้นหนึ่งนี่เป็น2แล้วอ่ะ
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะต้องแตกข้างๆประมาณ6ครับ
ปกตินี่เขาจะแตกได้กี่ตะเกียงครับ อ๋อแต่ตอนนี้เท่าที่เห็น มีสูงสุดน่าจะสามหรือสี่ตะเกียงนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ยสี่ตะเกียงเนี่ย
ครับ ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวจะแตกข้างอีก
การเนี้ย 2 เมตรหรือเปล่าครับเนี่ยนะสอง กอเนี่ยครับกอเนี่ย
อ๋อก่อนนี้
กอนี้
เนี่ย
ครับ
อ๋อก่อนนี้น่าจะเป็น2 เมตรครับเนี่ย
อ๋อบังเอิญมันงอกอยู่ใกล้กันโอ้สามครับนั่นน่ะ
ครับครับ งอกอยู่ใกล้กันเนี่ย
อ๋อสามการตะเกียงอ๋อครับครับ
สาม
อ๋อ
เพราะฉะนี้ระยะข้าวแค่10 กว่าวัน นี่ หรือ15 วันนี่ระยะนี้ยังครับยังดีไม่เกิน2ตะเกียงแค่นี้
ครับอืม
ถ้า เดือนหนึ่งไปแล้วอ่ะจะได้อีกเยอะ
ครับงั้นก็ ของดการสอบถามท่านนี้ก่อนก็แล้วกัน
โอ้ครับผมครับครับครับ